อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo 88 หรือแอดไลน์ @ingo88 โอมารี ฮัตชินสันปีกเด็กเทพวัย 17 ปี เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่กำลังจะก้าวมาเป็นกำลังหลักของทีมอาร์เซนอลในอนาคตอันใกล้ ชื่อของเขาเคยโด่งดังเป็นไวรัลตั้งแต่อายุ 12 เมื่อไปปรากฏตัวร่วมกับ F2 Freestyle และแฟนบอลทั่วโลกต่างทึ่งกับทักษะการเลี้ยงของเด็กคนนี้ ฮัตชินสันให้สัมภาษณ์กับโกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่บ้ามาก ทุกคนที่โรงเรียนของผมอยากได้ลายเซ็นของผม และ IG ของผมก็แทบจะระเบิด ผมไม่รู้ว่าจะตอบสนองกับมันแบบไหน ผมตื่นเต้น แต่ผมอายุแค่ 12 มันถาโถมใส่ผมเร็วมาก ปัจจุบันเขาอายุ 17 แล้ว วิดีโอยังคงออนไลน์ ที่ทุกคนสามารถกลับไปย้อนดูได้ แต่เขาก้าวออกมาจากจุดนั้นแล้ว เขาก็อยากมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของอาร์เซนอลชุด U23 ในฤดูกาลนี้ และกำลังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพและศักยภาพที่เขามี ชาลีปาตินโย เคโดเทเลอร์ฮาร์ตคือเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขาที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของไอ้ปืนใหญ่ เขาพร้อมจะเรียนรู้และเจริญรอยตามรุ่นพี่บุคโยชาก้าและเอมิลสเมโรที่เป็นแกนหลักของชุดใหญ่ในเวลานี้ มีผู้เล่นแบบผม ชาลี บรูค มาเซโล แจ็ค เราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ชุด U12 และ U13 เราผ่านช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงๆมาด้วยกัน เราทั้งหมดสนิทกันมากๆ เราเหมือนครอบครัว เราต้องการเห็นแต่ละคนไปได้ดี เช่นเดียวกับรุ่นพี่ เอมิล ชาก้า และโจวิลล็อก ถ้าทุกคนทำงานหนักกันต่อไป บางคนในกลุ่มเราจะมีสักวันที่ขึ้นไปเล่นกับชุดใหญ่ แม้ตอนนี้อาร์เซนอลจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ความสำเร็จของ Academy อาร์เซนอลเป็นบางอย่างที่พวกเขาภูมิใจ กับการพัฒนานักเตะดาวรุ่งป้อนเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่อง ชาก้าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของสโมสรเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา เอมิลสเมโรช่วยยกระดับผลงานของทีมเมื่อครึ่งฤดูกาลหลังของปีก่อน และเขาได้สานต่อหมายเลข 10 ของสโมสรในฤดูกาลนี้ ส่วนชาก้าใส่หมายเลข 7 ซึ่งเป็นหมายเลขเสื้อไอคอนของสโมสร อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo 88 หรือแอดไลน์ @ingo88 บรรดาดาวรุ่งอย่างฮาร์ดิสันได้เห็นแข้งรุ่นพี่จากอะคาเดมี่ได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่ทำให้พวกเขาเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับพวกเขาเช่นกัน ตอนที่เราอยู่ในทีมชุด U12 เราได้เห็นโจวิลล็อก รีดเนลสัน เราคิดว่าพวกเขาคือซูเปอร์สตาร์ เมื่อตอนที่พวกเขาเล่นกับทีมชุด U23 เราก็ตามไปเชียร์พวกเขา เราต้องการที่จะเป็นแบบเขา ชาก้าเคยบอกให้เราทำงานหนักกันต่อไป พวกนายไม่ได้อยู่ห่าง นั่นทำให้เรามีความมั่นใจ ที่ Academy มีรูปของเด็กที่ทำให้สำเร็จ เราก็แค่หวังว่าเราจะไปอยู่ตรงนั้นด้วย เพื่อให้เด็กทุกคนมองมาที่คุณ เส้นทางการค้าแข้งของนักฟุตบอลของเขาเริ่มต้นตอนอายุ 8 ขวบที่ชาลตันแอตแลนติก ที่ตอนนั้นพี่ชายของเขากำลังเล่นอยู่ในทีมชุด U15 ผมถูกค้นพบจากชาลตันตอนที่ผมเล่นบอลอยู่ที่ลานจอดรถขณะที่ผมกับพี่ชายซ้อมอยู่ แม้ว่าเขาจะยังเด็กมากๆ แต่ฮัตชิสันก็มีทักษะมีทริคในการเลี้ยงบอลต้องขอบคุณช่วงเวลาหลายปีที่เขาหัดเล่นฟุตซอลหรือเกมโต๊ะเล็กที่แพร่หลายในอเมริกาใต้ ผมฝึกทุกวันหลังเลิกเรียนมันสนุกมาก โค้ชบอกให้ลองฝึกทุก skill ที่ต้องการได้เลย คุณมีอิสระที่จะเล่นกับเกม ผมนั่งดูวิดีโอมากมายของฟานเก่า นักฟุตซอลชื่อดังของบราซิล เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาก ผมเป็นที่รู้จักในฉายา Little Skiller ผมบอกว่าเกือบครึ่งมาจากการเล่นฟุตซอล ตอนที่ผมยังเด็ก ผมฝึกทักษะทั้งในห้องนอน สวนหลังบ้านและในห้องครัว ฮัตชิสันอยู่กับชาลตัน 2 ปี แต่เขาออกมาหลังจากที่พี่ชายของเขาได้สัญญาทุนจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แต่ชาลตันตั้งเงื่อนไขค่าชดเชยเอาไว้ 6,000 ปอนด์ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากในการหาสโมสรใหม่ คงมีไม่กี่ทีมที่จะจ่ายเงินจำนวนนั้นกับเด็กแค่ 10 ขวบ เขาเริ่มต้นจากการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ความสามารถเล่นเกมรุก การเลี้ยงผ่านคู่แข่งของเขาก็โดดเด่นมากๆ และความสามารถนั้นก็ไปประจักษ์ต่อสายตาคนทั่วโลก ต้องขอบคุณวิดีโอของ F2 Freestyle ซึ่งออนไลน์ไม่นานหลังจากที่เขาย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอล ทั้งหมดเริ่มต้นจากโอกาสที่ได้พบกับเขาในระหว่างทัวร์นาเมนต์ของเปเล่ตำนานนักเตะทีมชาติบราซิลที่จัดขึ้นทางใต้ของลอนดอน เมื่อจบทัวร์นาเมนต์ทุกทีมมารวมตัวกัน จากนั้นทาง F2 Freestyle ก็ออกมาแสดงทักษะของพวกเขา พวกเขาขอให้ตัวแทนจากแต่ละทีมออกมาและแสดงทักษะฟุตบอล เด็กทุกคนก็พร้อมใจกันบอกว่า ออกไปเลย เมื่อผมออกไป พวกเขาให้ผมกับบอล และผมเพียงแค่แสดงทักษะตัวเอง จากนั้นเราก็ได้ถ่ายภาพร่วมกับเปเล่ เขาบอกว่ามันสุดยอดมาก หลังจากนั้น เจอรี่แลนซ์และจาก F2 Freestyle ก็โทรมาหาแม่ของผม บอกว่าเขาอยากถ่ายวิดีโอร่วมกับเรา ดังนั้นผมเลยไปถ่ายวิดีโอกับพวกเขาและกลายเป็นไวรัลในที่สุด ฮาริสันก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆในทีมระดับเยาวชนอาร์เซนอล เขาได้นำทักษะตัวเองมาใช้มากขึ้นในทางริมเส้น แม้กระทั่งในตำแหน่งหมายเลข 10 เขาเซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2020 และสร้างผลงานโดดเด่นกับทีมชุด U18 ด้วย 7 ประตูกับ 8 แอสซิสต์ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจได้ที่ Ingo88 หรือแอดไลน์ @ingo88